อันนี้เป็นแม่ที่ใส่ดีวิตคู่กับอะโกซิดิโนครับ ติดสัดในระหว่างให้นมเลย นะครับ ลูกอายุ 12 มื้อ เริ่ม มีอาการนะครับบ่ให้ลูกกินนม นะครับ อันดับแรกอันดับต่อมาก็คือเป็นสัดติดสัด ผสมแล้วครับแม่นี่ผสมแล้ว ผสมแล้ว นะครับส่วนลูกห้องอยู่โกโก้ครับคุณครับลูกเขาไปเบิ่งลูกกันครับ นี่ครับลูกอายุ ลูกของลูกหมูที่นั่นครับ นี่แหละครับคือลูก ห้องสนั่นวันพื้นเลยครับ ครับอันนี้ออกนมแล้วครับอันนี้ออกนมแล้วลงงานเรียรังแล้วครับ ครับ ห้องสนั่นวันพื้นเลยครับ อันนี้หมูตัวนี้ชุดนี้หมูขุนนะครับกินซันวิตามินกับต่ำไคโตซานนะครับ ตัวนี้ครับชุดนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ปล่อยไปนะครับที่ปล่อยไปน้ำหนักอยู่ที่110 120กิโลนะครับ122 100ต่ำสุด114กิโลครับ เหลืออยู่แค่นี้ครับชุดนี้ อันนี้แม่รอคลอดครับต้นเดือนนี้มาดูกันนะครับใส่ดีวิตกับ อะโกซิดิโนคือกันครับแม่นี่ เขาต้องมาเบิ่งผลงานครับว่าเป็นยังไง แต่แม่นี่ไปแล้วครับออกไปแล้วเรียบร้อย นะครับกลับขึ้นมาหาแม่นี่ ผสมเรียบร้อยแล้วครับ อยากรู้ว่าจริงบ่จริงดีบ่ดีเอาไปลองใส่เบิ่งครับ